มาดูรีวิวมงมาร์ทกัน มงสุดเจ๋ง ร่างแปดดาว ซุปเปอร์มาร์ทนะจ๊ะ แร่เรียกเต็มที่จริงๆ หกพันห้าร้อย แต่พอเรียกใช้จริงๆเข้าไปตามด่านเรียกไม่ถึง แร่แค่ประมาณ ห้าพันสามร้อย พลังโจมตีอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น พลังชีวิต สิบสอง ล้าน โอ้โห เป็นอะไรที่แบบอึดมาก โอเคเลยอะ skill สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูด้วยวงกว้าง เป็น splash ด้วยนะ พลังโจมตีคูณ หนึ่งหมื่นสองพัน ทำลายพื้นที่ สุดยอด โอ้ ขอบอกตั้งแต่แอดมินมีมงมา อะไรก็ดีขึ้นเยอะ ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะ พี วี พี ก็ดีขึ้นเยอะ เอาด่านสักสองห้าสองแล้วกัน เพราะจะให้ดูมงแค่ตัวเดียวพอ ไม่ต้องใช้ตัวอื่น กดมงตัวเดียวเลย มันออกตัวไวด้วยนะ เนี่ยดูเวลามันสเปซดิ แค่ตัวเดียวก็เอาอยู่อะ ดีเลย์มันมาแล้วนี่มันไวกว่า ตอนที่ยังไม่มานะ ตอนที่ยังไม่มานี่คือการเรียกนี่จะประมาณเกือบหนึ่งนาทีได้ แต่พอมาแล้วคือไวขึ้นอะประมาณสักสามสิบวิ เหลือลดลงเหลือประมาณสามสิบวิในการเรียกตัวออกมา หรือเปล่าไม่รู้ ลองนับเอาเอง อุ้ยได้มงอีกตัวแล้ว เนี่ยโอ้โหเวลามันปล่อยสกินนะ ทำลายทุกตัว ตายหมด พูดง่ายคือมีมงตัวเดียวก็เอามาไว้ยันหน้าฐานได้เลยอะ ที่เหลือก็เอาไว้ตีฐานเอา ใครเล่นอัดฐาน มันเก่งนะมงอะ ไม่นั้นไม่เก็บนะเนี่ย อันนะ ใครสนใจอยากเก็บมงก็เก็บได้นะ มงอยู่ด่านลูกบาศก์ เวทมนต์ห้า เสียตาละสี่คน ใครอยากเก็บมงก็เก็บได้ แอดมินไม่ได้เก็บจากด่านนะ แอดมินเก็บจาก อืม กาชา จบ จบ